สวัสดีครับสบายดีพี่น้องปองปายหมดทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้กิน ย่างหนูอีกแล้วพี่น้อง กลับมาแต่สายสายสองพี่น้องพอดีพอดีเห็น แฟนบาเสิร์ตย่างหนูพอดี ลาบหนูกินพี่น้องมื้อนี้ แต่
แซ่บ
แซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนไปไปเปลี่ยนบรรยากาศใหม่พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ไปข้างนอกมื้อนี้ก็ได้กินหนูพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศใหม่กินแบบ
เมื่อไปข้างนอกกินกุ้งมาข้างในก็กินหนู หนูของฝากจากโคราชอีกแล้วพี่น้อง โคราชจากโคราช
นี่ก็กุ้งพี่น้องเอ้ยนี่ก็ นี่ก็กุ้งเผาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินนำกันมาแซ่บๆนำบ่าวเสริฐ แชลแนลพี่น้อง มื้อนี้มื้ออื่นมื้อแลงนี่ว่าสิกิน
กินไม่ได้เลย
สิกินมื้อนี้เลยบ่หรือว่า ปลานี่พี่น้องโห หนูหนูหนู
เสร็จแล้วมาเอา ใส่กล่อง
เอ้ยมันนี่ก็ปลาพี่น้องนี่ก็บ่าวเสิร์ชไปตกปลามาเมื่อกี้นี่
เสร็จแล้วค่ะกุ้งถัง
วันเนี้ย
กุ้งถัง แยก
แก๊กบ่ว่างเจ็บแขน
ปลาก็ย่างกินพี่น้อง
อ๋อน้องสาวอยากกิน เกือบถึงสามต่อ
มาเด้อพี่น้องมากินนำบ่าวเสริฐมาแซ่บๆนำบ่าวเสริฐมา
นะโอ้เขาสั่งกินตั้งแต่เขายังมาถึงเลขไอ้ยัดหัว เกือบถึงสามสอง
นั่นพี่น้อง มานัวๆนำบ่าวเสริฐ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง
ทุก ทุกตอนเฉยเลยเจจวนเจจวนมาเลยแบบเจจวน
เพื่อบ่ต้อง
อะไร เลขในปฏิ
ติตีน
เลขในปฏิทินน่ะที่บอกไว้อ่ะ เก้าสองศูนย์อ่ะ มันเอาสลับกัน
เอาไปซ้ำนั่น
อ่ะเก็บนั่นแหละซื้อตัวนั่นแหละ ใจทุกตอนเฉย เฮ้ยบอกเนี่ยว่าเชื่อพอธรรมดาแหละพี่น้องพี่น้องพี่น้องน้องสาวพี่เด็กพี่เด็ก
เตรียมของให้แก๊บโลด ค่ารถร้อยห้าสิบบาท
โอ้ย มึงก็สงสารกูแน่น้ำมันกูก็เติมไป
ค่าแก๊สร้อยห้าสิบ
ปลานี่เก็บไว้ดีกว่ามั้ง
จิเป็นละมาอะไรจิเป็นเป็นกินกิโล
เอาไว้กินมื้อหน้าน้ำ
มัน
อันนั้นก็เฮ็ดไปกินมืออื่น
มันเละหมดแล้วปลา
เละไม่ใช่อีก
<coughs> ปลาขาวอ่ะปลาทะเบียนอ่ะจับเบิ่งดู
ใช่ ใช่ นี่ ย่างหนูนี่ใส่ลาบใส่ใส่หัวปีพี่น้องใส่หัวปีแซ่บๆมื้อมื้ออื่นมื้ออื่นบ่าวเสริฐมื้ออื่นมื้ออื่นบ่าวเสริฐสิถ่ายลง
นี่นะ นะ สิ ถ้าสิเฮ็ดลาบหนูกินเอากิน
อีกพี่น้องอีกรอบตอนบ่าวเสริฐกินมื้อนี้ก็บ่าวเสริฐสิถ่ายตอนกินตอน
เออนะเข้า ชีวิต
ตอนย่างขอโทษขออภัยเด้อบ่าวเสริฐเว้าไวโพดพี่น้องบ่าวเสริฐเว้า แบบเว้าไวเว้ารัวนั่นแหละโอเคพี่น้องส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องสบายดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคน นี่ก็กินข้าวเที่ยงอยู่พี่น้อง นี่ไงพี่น้อง ลาบหนูพี่น้องลาบหนูที่บ่าวเสริฐย่างเมื่อคืนนี่ แล้วก็ผักสะเดาพี่น้อง ผักสะเดาพี่น้องแซ่บแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมามาแซ่บน้ำกัน มากินน้ำบ่าวเสริฐคือเก่าพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ เปลี่ยนแบบใหม่ ไปข้างนอกแน่ กินน้ำแน่พี่น้อง เวลาเราอยู่เฮือนอยู่บ้าน เราก็เวลาเราเฮ็ดงานเฮ็ดการเราก็ต้องกินแบบนี้พี่น้องเนาะเวลาเราไปข้างนอกเราก็ต้อง เอาแบบ อิหยังก็วิวข้างนอก ถ่ายข้างนอกนี่เห็นไหม นี่นะพี่น้อง อือหือ นี่ก็ผักสะเดาพี่น้องเออ ลาบหนูเนี่ย ลาบหนูนี่กินกับแซ่บได้ นี่ ลาบที่ปี ลาบใส่หัวปีแซ่บ อืม นี่ต้องลาบปลาต้องแซ่บ ผักสะเดา บ่ขมบ่หวานพอดีแซ่บ ขมนิดๆ อือ แซ่บเลยพี่น้อง มีหักคนหนูนี่ อืม อืมอิ่มแล้วพี่น้อง อ่ะพี่น้องคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเสริฐนำพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้อง อ่ะไปเลยเด้อพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับผมสบายดีเด้อ